สวัสดีครับได้เวลาของ GLOBAL POLITICS ถอดรหัสการเมืองโลกครับ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจเกมการเมืองของโลก เพราะโลกของการเมืองไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญครับ วันนี้อยู่กับผมกันทัพเลิศฤทธิเศษครับ ช่วงค่ำๆของวันเสาร์แบบนี้ครับ ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้ว บรรยากาศการเลือกตั้งของประเทศไทยก็เริ่มจะคึกคัก เทศกาลการเลือกตั้งของไทยเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้น เราก็จะเห็นบรรยากาศการเมืองที่เข้มข้น เห็นพรรคการเมืองเริ่มมีการหาเสียง เรียกว่าช่วงนี้แหละที่ประชาชนเนี่ยจะได้ใกล้ชิดกับนักการเมืองของแต่ละเขตพื้นที่ เดี๋ยววันนี้เขาจะพาไปดูการเลือกตั้งในต่างประเทศ แต่การเลือกตั้งที่ว่าเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งที่ประหลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา วันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูประมาณสองประเทศครับอ่ะไปเริ่มกันที่ประเทศเกาหลีเหนือ การเลือกตั้งของเกาหลีเหนือเนี่ยประหลาดยังไงมาดูกันครับ การเลือกตั้งของเกาหลีเหนือเนี่ยมักจะถูกนำเสนอผ่านสื่อของรัฐเกาหลีเหนือว่าเป็นภาพสะท้อนของเจตจำนงของประชาชนและเอกภาพของชาติ เพราะอะไร เพราะด้วยตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคะแนนที่เลือกผู้สมัครเนี่ย ใกล้เคียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง ย้ำนะครับว่าทุกครั้ง ถ้าเรามองแบบเผินๆเนี่ยมันก็คือระบบการเมืองที่โอ้โหแน่นอนมีเสถียรภาพสูงมาก ประชาชนพร้อมใจกันแบบลงคะแนนเสียงแบบเป็นเอกฉันท์เลย แต่พอเจาะลึกไปดูลึกๆหน่อย การเลือกตั้งในเกาหลีเหนือเนี่ยมันไม่ใช่การกระบวนการเลือกผู้แทนแบบที่เราเลือกเลือกกันในบ้านเราหรือที่เราเห็นเห็นกัน แต่มันเป็นพิธีกรรมทางการเมืองครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อ ย้ำอำนาจของรัฐและตระกูลคิมมากกว่าการสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชน ในเชิงโครงสร้างเนี่ยเกาหลีเหนือมีการเลือก ตั้งสภาประชาชน
It is for a new five
สูงสุด
serving on the third
เป็นระยะ รวมถึงการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น แต่ในทุกเขตการเลือกตั้งเนี่ยจะมีผู้สมัครเพียงแค่คนเดียวครับ
Shock results. Do expect
ซึ่งถูกคัดเลือกโดยพรรคแรงงานเกาหลีเกาหลีเหนือก็คือพรรคของรัฐบาลนั่นแหละ และองค์กรแนวร่วมที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพรรค การลงคะแนนมันก็เลยไม่ใช่การเลือก ระหว่างทางเลือกคือไม่ได้มีตัวเลือกให้ประชาชนไปเลือกไม่ได้มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะ แต่มันเหมือนเป็นการรับรองผู้สมัครที่ รัฐบาลเนี่ยเขากำหนดมาแล้วว่าจะเป็นใครที่จะเป็นลงสมัครเลือกตั้ง พอไปดูทางเทคนิคก็คือมันมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ที่เราไปกากันนี่แหละเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ย คือ สิ่งที่คนเกาหลีเหนือไปกาเนี่ยไม่ได้กาเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับเขาไปกาแค่ว่า เขาจะรับรองบุคคลคนนี้หรือไม่ที่ถูกเลือกมาเนี่ยคือถ้าถามว่าเราไม่เห็นชอบได้ไหม ในความเป็นจริงมันอาจจะได้นะแต่ในเกาหลีเหนือเนี่ยมันมันอาจจะเป็นไปได้ยากไงนึกออกใช่ไหมว่าเพราะว่าถ้าคุณไปกาว่าคุณไม่เห็นชอบเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าระบบลงคะแนนอย่างแรกมันไม่ได้เป็นความลับ คุณเลือกใครคุณจะทำอะไรอ่ะ รัฐบาลเขารู้หมด คุณจะเลือกหรือไม่เลือกรัฐบาลก็รู้อยู่ดีหน่วยเลือกตั้งก็ถูกจัดขึ้นท่ามกลางสายตาของเจ้าหน้าที่ของพรรคทั้งทหารและก็กลไกรัฐ การไม่ลงคะแนนหรือการแสดงออกถึงการคัดค้านเนี่ย คุณจะถูกตีความว่าคุณเนี่ยต่อต้านรัฐซึ่งมันมีความหมายร้ายแรงมากนะในประเทศเกาหลีเหนือที่เขาจะเบี่ยงเบนความคิดว่าถ้าคุณไม่เห็นด้วยถ้าคุณแบบแตกแถวเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การลงโทษทั้งต่อตัวบุคคลแล้วก็ครอบครัวของคุณด้วยครับทีนี้ในมิติทางการเมืองการเลือกตั้งเนี่ยมันทำหน้าที่หลักอยู่สามประการ สำคัญสำคัญเลยข้อแรกเนี่ยมันคือการสำรวจความภักดีของประชาชนต่อระบอบ มากกว่าที่จะเป็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่าเขาจะอยากจะได้ใครมาบริหาร ข้อที่สองก็คือการแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ต่อโลกภายนอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยก็ยังเป็นรัฐที่มีความเป็นประชาธิปไตยแบบครบถ้วนนะยังมีการเลือกตั้งนะแต่ไอเรื่องทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ฉันก็มีการเลือกตั้งข้อสุดท้ายมันก็คือการตอกย้ำลำดับอำนาจภายในโดยเฉพาะในช่วงของการเปลี่ยนผ่านหรือปรับสมดุลอำนาจของชนชั้นนำของเขานั่นแหละผู้นำเขาก็เลือกมาแล้วว่าจะให้ใครมาบริหารจะให้ใครมาทำงาน พอพิจารณาในเชิงประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของเกาหลีเหนือ คือมันไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อจะมาแข่งขันทางนโยบายที่จะทำให้ประเทศดีขึ้นแต่มันเป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมให้ผู้นำสูงสุด เขาทำแบบนี้มาตั้งแต่คิมอิลซุงคิมจองอิลจนมาถึงคิมจองอึน โดยอาศัยภาพลักษณ์ของความพร้อมเพรียงของมวลชนนี่แหละก็คือประชาชนอย่างน้อยๆ ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่ที่รับรองอ่ะมันก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าระบอบเนี่ยมันยังได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นเอกฉันท์ของประชาชนเกาหลีเหนือครับ ที่น่าสนใจก็คือในช่วงหลังๆเนี่ย เกาหลีเหนือเริ่มใช้การเลือกตั้งเป็นเวทีสื่อสารทางการเมืองระหว่างประเทศมากขึ้นการประกาศตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์การเน้นความสงบเรียบร้อยแล้วก็การรายงานว่าผู้นำลงคะแนน หรือ ให้คำอวยพรแก่ประชาชน มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลเนี่ยยังสามารถควบคุมสังคมได้อย่างแบบ เอาอยู่แบบเบ็ดเสร็จเลยแม้มันจะต้องเผชิญแรงกดดันจากนานาชาติก็ตามที่มีทั้งการคว่ำบาตรเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำหรือถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือไม่มีใครคบอ่ะก็คือโดดเดี่ยวจากนานาชาติแต่ถามว่าเขาแคร์ไหมเขาก็เขาก็ทำแบบนี้มานานแล้วก็ไม่ได้แคร์ แต่ว่าถ้าถ้ามองในความเป็นจริงนะในสายตาของนักรัฐศาสตร์เนี่ยการเลือกตั้งแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงความเปราะบางหรือความอ่อนแอของระบบเพราะว่ารัฐบาลน่ะที่เขามั่นใจแบบ มั่นใจมากว่ามันเป็นความชอบธรรมอย่างแท้จริงที่เขามั่นใจว่าเขาทำแบบนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้องมันไม่จำเป็นต้องจัดฉากว่าประชาชนต้องเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงอันนี้ในมุมของเขานะว่าไม่จำเป็นต้องเห็นต้องต้องจัดฉากแต่ถ้าถ้าคนนอกที่มองเข้าไปอ่ะมันก็เหมือนการจัดฉากถูกไหมการที่เกาหลีเหนือเนี่ยยังคงยึดติดกับตัวเลขที่แบบ perfect แบบเนี้ยอ่ะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกแบบเนี้ยมันอาจจะบ่งบอกถึงความเขาอาจจะระแวงก็ได้ว่าคือถ้ามันมีคนแตกแถวสักคนหนึ่งหรือมันมีคนไม่เห็นด้วยสักคนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นภัยต่อต่อ เสถียรภาพของรัฐบาลของเขาก็ได้ ทีนี้ถ้าพูดถึงการเลือกตั้ง ของเกาหลีเหนือ มันอาจจะไม่ได้วัดด้วยมาตรฐานเดียวกัน ว่าแบบประชาธิปไตยแบบเหมือนประเทศอื่นๆนะที่เขามองว่าอ่ะมันมีการเลือกตั้งมันหมายถึงการมีประชาธิปไตยแต่เกาหลีเหนือเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยในสายตาชาวโลกก็อาจจะไม่ได้มองว่าเกาหลีเหนือเป็นประชาธิปไตยแต่ในมุมของเขาเนี่ยเขาก็มีการเลือกตั้งแต่จะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดไปพูดกับเวทีต่างชาติในเวทีโลกว่าประเทศของเขาเนี่ยมีการเลือกตั้ง ถามว่าเขาจะต้องสนใจนานาประเทศที่วิพากษ์วิจารณ์กับประเทศของเขาไหมเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจเขาก็อาจจะโฟกัสในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในเรื่องของนิวเคลียร์เรื่องการควบคุมประชาชนที่อยู่ยังอยู่ในอำนาจของเขาก็ก็แค่นั้นเองครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงในโลกของคำว่าเลือกตั้งเนี่ย ความความหมายของการเลือกตั้งมันก็มันก็ควรจะต้องหมายถึงการเลือกใช่ไหมเสียงของประชาชนหรือมันอาจจะความพลิกแพลงความไม่แน่นอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้คนนี้อาจจะถูกใจประชาชน ปีนี้ได้ปีหน้าอาจจะเปลี่ยนอันนี้มันเป็นเหมือนความสีสันของการเลือกตั้งแล้วเป็นเสน่ห์ของการเลือกตั้ง การเลือกตั้งของเกาหลีเหนือเนี่ยมันเหมือนเป็นบทเรียนสำคัญที่บอกว่ารูปแบบของประชาธิปไตยเนี่ย มันอาจจะถูกลอกเลียนแบบได้ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเขาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเหมือนเหมือนประเทศอื่นๆในการเลือกตั้ง และแล้วยังไงนี่ไงฉันก็มีการเลือกตั้งของฉันแล้วแต่ถ้าเอาแก่นแท้ของเสรีภาพจริงๆเนี่ย มันถูกไหมอ่ะมันก็ไม่ถูกต้องนั่นแหละมันก็อาจจะเรียกว่าประชาธิปไตยแบบปลอมๆอะไรอย่างนั้นก็ได้ ทีนี้การเลือกตั้งของเกาหลีเหนือในในปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมมันก็กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่า หลายคนไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องผลการเลือกตั้งใช่ไหมเท่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วแล้วว่าขั้นตอนที่มาของคนที่จะนำมาให้ประชาชนเลือกเนี่ยเป็นยังไง สิ่งที่เราควรจะต้องสนใจในตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยควรจะต้อง สนใจ มากกว่าผลการเลือกตั้ง ก็คือการเลือกตั้งที่ควรจะต้องเกิดขึ้นเพราะว่า นานาประเทศเนี่ยเห็น สิ่งที่เขามองเข้าไปในเกาหลีเหนือเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาความคึกคักหรือการโฆษณาหรือการหาเสียงนะแต่มันเป็นเหมือนแบบความความสงบความเงียบ ที่มันเป็นปกติของประเทศเขาการเลือกตั้งที่มันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้มีการแข่งขันทุกอย่างมันเงียบสงบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญของเกาหลีเหนือประเทศเขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติอย่างเรามองเข้าไปว่าการเลือกตั้งทำไมมันเนี่ยมันดูนิ่งมันดูเงียบสงบจังเลย อีกหนึ่งประเด็นนี่แหละคุณผู้ชม เกาหลีเหนือกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาประชาชนสูงสุดทุกๆห้าปีเขาจะมีการเลือกตั้งทุกๆห้าปีครับ การเลือกตั้งครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า อะถ้ามานับนิ้วนับเลขดูแล้วนั่นหมายความว่า มันก็ต้องเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมซึ่ง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันเลยมาแล้วไง สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่แล้วมันคือช่วงที่ควรจะต้องมีการเลือกตั้งรอบใหม่อย่างเป็นทางการ แต่คุณผู้ชมแต่แต่แต่จนถึงขณะนี้ ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยจากรัฐบาลยังไม่มีการประกาศวันเลือกตั้งยังไม่มีการเริ่มต้นกระบวนการเชิงสัญลักษณ์ที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งเลย ในประเทศอย่างเกาหลีเหนือเนี่ยถ้าถามว่าการไม่ประกาศอะไรเลย ในในมุมของเราเนี่ยนะมันก็อาจจะดูแปลกใช่ไหมมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแล้วแต่มันยังไม่ได้เลือก แต่ในบ้านเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นสัญญาณทางการเมืองโดยตัวของมันเองก็คือการเลือกตั้งในระบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่การแข่งขันเพื่อช่วงชิงอำนาจแต่มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการจัดวางอำนาจภายใน คือถ้าการเลือกตั้งมันยังไม่เกิดคำตอบของคนเกาหลีเหนือมันก็แปลว่าโครงสร้างอำนาจมันยังไม่เสร็จไงเขายังไม่มีตัวคนที่จะมาให้ประชาชนรับรองไงมันยังไม่ได้เคาะไงว่าจะเอาใครมานั่ง อย่างสมบูรณ์ มันก็อาจจะมีการปรับสมดุลภายในชนชั้นนำนี่แหละมีการขยับตำแหน่งของกองทัพของพรรคการเมืองหรือกลุ่มเทคโนแครตใหม่ๆที่คิมจองอึนเขากำลังแบบดันขึ้นมาการเลือกตั้งมันก็เลยถูกเลื่อนออกไปจนกว่าผู้นำของเขาเนี่ย จะมั่นใจว่าทุกตำแหน่งทุกเขตทุกตัวเลขจะอยู่ในรูปแบบที่เขาต้องการที่เขาควบคุมได้แบบเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ในอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมความเงียบแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนในว่าความไม่มั่นใจของรัฐบาลต่อความพร้อมเพรียง ที่มันเคยเป็นจุดขายสำคัญเลยนะว่าการเลือกตั้งของเกาหลีเหนือในอดีตเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผู้นำเขาต้องการแบบนี้ และคะแนนเห็นชอบมันก็จะต้องเนี่ยไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้อง เก้าสิบเก้าจุด เก้าเก้า แต่บริบททางเศรษฐกิจและสังคมในช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าโลกสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ โลกเราก็หมุนเร็วทุกอย่างมันก็ต้องบอกว่าเลวร้ายกว่าทุกยุค ที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เขาเคยเจอวิกฤตอาหารผลกระทบจากการปิดประเทศช่วงโควิดเอ่ยหรือว่าความอ่อนล้าของประชาชนในชีวิตประจำวัน การจัดเลือกตั้งในสถานการณ์ที่ รัฐเขายังไม่แน่ใจว่าเขาจะควบคุมตัวเลขได้แบบสวยงามในแบบที่เขาพอใจได้ทุกพื้นที่เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นความเสี่ยงต่อภาพลักษณ์มากกว่าการมาสร้างความชอบธรรมไงก็เลยแบบอ่ะก็เลื่อนออกไปก่อนก็ไม่ต้องประกาศอะไรหรอก ทีนี้ในเชิงโครงสร้างของอำนาจต้องยอมรับเลยครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต่อการปกครองของคิมจองอึนอีกต่อไป อำนาจที่แท้จริงมันไม่ได้ยึดโยงกับสภาประชาชนสูงสุดมานานแล้ว แต่มันอยู่ที่กองทัพอยู่ที่อาวุธนิวเคลียร์และกลไกของความมั่นคงภายในสภาก็กลายเป็นแค่ตรายางที่รับรองการตัดสินใจของผู้นำแค่นั้นเอง การจะเลื่อนเลือกตั้งมันก็แทบจะไม่มีผลกระทบอะไรเลยต่อการบริหารประเทศในทางปฏิบัตินะแต่มันยังกลับช่วยให้ผู้นำเนี่ยมีพื้นที่ในการจัดการปัญหาภายในโดยไม่ต้องผูกมัดตัวเองกับพิธีกรรมทางการเมือง ก็นั่นแหละถ้าเกิดคนที่เขาเลือกมาแล้วมันไม่ถูกใจอ่ะเขาก็เขาก็จะเปลี่ยนน่ะแต่ถ้ามันถึงเวลาจะเลือกตั้งก็แค่เลื่อนออกไปก่อนก็หาคนใหม่มาแทนนี่แหละก็เข้าใจง่ายๆทีนี้ ถ้าในที่สุดเกาหลีเหนือ เลือกจัดการเลือกตั้งในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งซึ่งมันก็น่าจะไม่ทันละเหลืออีกไม่กี่วันเนี่ยมันก็สิ้นปีแล้ว หลายคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณว่าคิมจองอึนเนี่ยมั่นใจแล้วว่าโครงสร้างอาจจะจะนิ่งพอซึ่งมันเลยมาเป็นปีแล้วนะคุณผู้ชมจาก สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ยังไม่มีใช่ไหม หลายคนก็คิดว่าโอเคนั่นแหละอาจจะยังไม่มีตัวแทนที่เขามั่นใจว่าที่ที่จะมานั่งบัญชารับคำสั่งของเขาได้แบบตามอำนาจตามอำเภอใจของเขาได้เพียงพอ ซึ่งเขาก็อาจจะต้องการส่งสารไปยังทั่วโลกภายนอกด้วยด้วยบอกด้วยว่าระบอบเขาเนี่ยมันอาจจะยังมีเสถียรภาพพอในมุมของเขาพร้อมกับ refresh ความชอบธรรมในเชิงสัญลักษณ์แต่ตราบใดที่การเลือกตั้งมันยังไม่เกิดอ่ะความความเงียบความปกติของเกาหลีเหนือนี่แหละมันก็ยังมันก็ยังทำหน้าที่ของมันต่อไปในฐานะถ้าพูดกันแบบเห็นภาพชัดๆก็คือในฐานะกระจกสะท้อนความไม่แน่นอนภายในรัฐที่ภายนอกอาจจะดูแข็งแกร่งนะแต่ภายในมันก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชม นั่นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลครับเกาหลีเหนือเนี่ยในนาทีนี้เราอาจจะไม่ต้องไปตั้งคำถามว่า เกาหลีเหนือเลือกตั้งใครจะชนะหรือเลือกตั้งแล้วจะได้ใครแต่นาทีนี้เราอาจจะต้องตั้งคำถามว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจะเลือกตั้งเมื่อไหร่เพราะครบกำหนดห้าปีแล้วก็ รอติดตามกันต่อไปครับก็คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้เพราะตอนนี้ก็ เลยมาหลักปีแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของเกาหลีเหนือครับอ่ะ ทีนี้พาไปดูอีกหนึ่งประเทศ จากเกาหลีเหนือพาไปดูที่ไลบีเรียครับแต่ว่ายังอยู่ในเรื่องของการเลือกตั้งครับที่ไลบีเรียเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยทราบว่าการเลือกตั้งของไลบีเรียในอดีตเนี่ยเคยถูกบันทึกใน Guinness Book of World Records ว่าเป็นการเลือกตั้งที่โกงผลการเลือกตั้งที่อัปยศที่สุดเท่าที่เคยมีมาของมวลมนุษยชาติ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ การเลือกตั้งประธานาธิบดีไลบีเรีย ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดผ่านมานานมากแล้วครับคุณผู้ชมนานมากๆเลย ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมักจะถูกกล่าวถึงในฐานะการเลือกตั้งที่โกงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ คือมันไม่ใช่เพราะมันแค่มีข่าวลือ หรือข้อกล่าวหาแบบลอยๆหรือว่าคลุมเครือนะคุณผู้ชมแต่เพราะตัวเลขอย่างเป็นทางการที่เขาประกาศออกมาเนี่ยมันขัดแย้งกับความเป็นจริงแบบโจ่งแจ้งจนแบบมันไม่รู้จะอธิบายด้วยข้ออ้างอะไร ความอัปยศครั้งนี้เนี่ยมันถูกบันทึกไว้ใน Guinness Book of World Records มาจนถึงปัจจุบันเลยนะ ในฐานะหลักฐานว่าประชาธิปไตยสามารถถูกบิดเบือนให้กลายเป็นพิธีกรรมลวงโลกได้ยังไง ถ้าอำนาจรัฐมันอยู่เหนือความจริง ในปีนั้นเนี่ย ไลบีเรียเป็นประเทศเอกราชที่เก่าแก่ที่สุดในแอฟริกา ก่อตั้งขึ้นโดยอดีตชาติชาวแอฟริกันเชื้อสายอเมริกัน ที่ ขออภัยครับอดีตทาสแอฟริกันอเมริกันที่ได้รับการส่งตัวกลับจากสหรัฐอเมริกา กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าอเมริอเมริโกไลบีเรียนซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยเขากลับกลายเป็นชนชั้นปกครองที่ผูกขาดอำนาจทางการเมืองเศรษฐกิจและกฎหมายมายาวนานขณะที่ประชาชนพื้นเมืองซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่แทบไม่มีเสียงในระบบการเมืองการเลือกตั้งจึงไม่ใช่เครื่องมือแสดงเจตจำนงของประชาชนแต่มันเป็นนกลไกการสืบทอดอำนาจของชนชั้นนำ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาโกงยังไง ผู้ชนะการเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็คือชาวดีบีคิงเป็นประธานาธิบดีคนเดิมครับจากพรรค True Whigs True Whig Party เนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ครองอำนาจต่อเนื่องยาวนาน แบบพรรคเดียวเลย คู่แข่งของเขาตอนนั้นก็คือโทมัสเจฟอกเนอร์เป็นนักการเมืองสายปฏิรูปที่พยายามท้าทายโครงสร้างอำนาจเก่าๆผลการเลือกตั้งที่รัฐบาลประกาศออกมาคุณผู้ชม ชาวดีบีคิงเนี่ยได้รับคะแนนเสียงถึง สองแสนสี่หมื่นสามพัน คะแนนคุณผู้ชมจำตัวเลขนี้นะ สองแสน อ่ะเอาเป็นว่า สองแสนสี่หมื่น กว่าคะแนนขณะที่คู่แข่งฟอกเนอร์เนี่ย ได้คะแนนไป เก้าพัน คะแนน ตัวเลขแบบนี้มันเหมือนชนะถล่มทลายขาดลอยใช่ไหมจาก สองแสน กับ เก้าพัน เนี่ยโอ้โหชนะแบบขาดลอยแต่มันมีสิ่งที่แบบ มันไม่ได้เลยอ่ะก็คือ ผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ย มีไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน คุณผู้ชมคือย้ำอีกรอบคนชนะเนี่ยได้คะแนนเสียงไป สองแสนสี่หมื่น กว่าใช่ไหมคนที่มาเป็นอันดับสองเนี่ยได้ไป เก้าพัน คะแนนแต่ประชาชนที่ไปเลือกเนี่ยมีไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ตัวเลข สองแสน เนี่ยมันมาได้ยังไง <laughs> เข้าใจไหมครับนี่แหละ ความย้อนแย้งนี่แหละมันไม่ได้เป็นความผิดพลาดแบบทางสถิติแต่มันเป็นการโกงแบบที่โอ้โหคุณไม่ปิดบังอะไรเลยรัฐบาลใช้อำนาจบังคับให้ประชาชนลงคะแนนซ้ำเลือกแล้วไปเลือกอีกเลือกแล้วไปเลือกอีกสามรอบสี่รอบห้ารอบเลือกเข้าไปเลย ใช้ชื่อคนตายก็มี คนที่ไม่มีตัวตนก็มีตั้งชื่อขึ้นมาเองก็ไปเลือกเลยหรือแม้แต่รายชื่อทาสหรือแรงงานก็บังคับ ให้ใส่ไปในผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งนั้นที่ไม่มีสิทธิ์ มีรายงานว่าข้าราชการและทหารเนี่ยถูกสั่งให้ลงคะแนนให้ประธานาธิบดีเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางคนเนี่ยลงเป็นสิบรอบ การนับคะแนนมันก็อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลแบบเบ็ดเสร็จใครจะมาสิทธิ์ใครจะมาต้านล่ะนึกออกไหมและไม่มีระบบตรวจสอบใดๆที่เป็นอิสระเลย การเลือกตั้งจึงไม่ต่างจากการประกาศตัวเลขตามอำเภอใจ เพื่อสร้างภาพความชอบธรรมให้กับอำนาจที่มีอยู่แล้วไง ฟอกเนอร์คนที่แพ้เนี่ยเขาก็พยายามจะร้องเรียนต่อประชาคมโลกโดยเฉพาะสันนิบาตชาติ แต่การท้าทายผลการเลือกตั้งในยุคนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย รัฐบาลของคิงเนี่ยไม่เพียงถูกกล่าวหาว่าโกงการเลือกตั้งนะ แต่ยังถูกสอบสวนเพิ่มเติมในหลังจากนั้นในเวลาต่อมาเกี่ยวกับการใช้แรงงานบังคับและระบบที่เข้าข่ายทาสนี่แหละซึ่งมันก็ตอกย้ำว่าการเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นมันเป็นแค่หนึ่งในในอาการของรัฐที่ล้มเหลวเชิงศีลธรรมและโครงสร้างมันไม่ใช่เหตุการณ์ ที่ควรจะต้องมาจารึกไว้ทางการเมืองอะ แม็กคิงจะดำรงตำแหน่งต่อไปอีกหลายปีนะหลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยแต่แน่นอนแรงกดดันจากนานาชาติและการสอบสวนของสันนิบาตชาติในเวลาต่อมาก็ทำให้เขาเนี่ยจะต้องลาออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็คือผ่านมาสามปีอยู่ในตำแหน่งมาสามปีสุดท้ายก็ลาออก เรื่องราวของการเลือกตั้งครั้งนี้มันก็เหมือนมันไม่ได้จบลงด้วยชนะชัยชนะอย่างแท้จริงอะแต่มันกลายเป็นตราบาปทางประวัติศาสตร์ที่ติดตัวประเทศไรบีเรีย และถูกจดจำไปทั่วโลกในฐานะสถิติการโกงการเลือกตั้งที่ รุนแรงที่สุดในโลกครับ เหตุผลที่การเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบเจ็ด เนี่ยที่ยังคงครองตำแหน่งใน Guinness Book ที่บันทึกว่าโกงแบบขั้นอัปยศที่สุดเนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าโลกเราหรือประเทศอื่นๆน่ะมันไม่มีการโกงการเลือกตั้งนึกออกไหมครับคุณผู้ชมคือมันอาจจะมีแต่เพราะว่าไอ้ตัวอย่างตัวเนี้ยมันคือเรื่องที่สุดโต่งที่สุดแล้วทั้งที่เคยมีมาตัวเลขคนไปใช้สิทธิ์แค่ หมื่นห้าพัน เนี่ยคะแนนมันมาจากไหน สองแสน อันนี้มันคือมันไม่ make sense ที่สุดแล้วแต่ ถ้าพูดกันตามตรงทั่วโลกเนี่ยมีการมีการโกงไหมเราอาจจะพูดคำว่าโกงได้ไม่เต็มปากแต่มันอาจจะมีมีบ้างแหละเพราะในหลายๆประเทศเนี่ยมันมันโกงกันแบบแยบยลอ่ะคุณผู้ชมมันโกงกันแบบซับซ้อนหรือมันอาจจะใช้ช่องว่างทางกฎหมายในการโกง ซึ่งมันก็อาจจะมีให้เห็นถูกไหมหรือเราอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแต่ของไลบีเรียเนี่ยมันคือแบบมันคือที่สุดแล้วของการโกงการเลือกตั้งในรอบนี้ แน่นอนว่าทุกวันนี้เราอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้วแหละหรือประเทศไทยเราเองไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นได้แน่นอนน่าจะไม่มีใครยอมให้ทำแบบนั้นครับ การเลือกตั้งไลบีเรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเล่านะว่ามันประหลาดที่สุดในในในโลกอ่ะแต่มันเป็นเหมือนคำเตือนทางการเมืองที่ยังเป็นประสบการณ์ว่า ถ้ามันไม่มีการตรวจสอบไม่มีสื่อเสรีและไม่มีประชาชนที่มีอำนาจจริงๆการเลือกตั้งก็อาจจะเป็นเพียงพิธีกรรมที่รัฐใช้รับรองตัวเองมันไม่ใช่กลไกที่ประชาชนกำหนดอนาคตของประเทศ และในจุดนั้นเองประชาธิปไตยมันก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว นอกจากตัวเลขที่มันโกหกแบบแบบหน้าด้านๆอ่ะแบบไม่มียางอายอ่ะ เหมือนที่ที่เราได้เห็นมาที่ไลบีเรียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกในปัจจุบัน วันนี้ถ้าถ้าอันนั้นคือเรื่องของอดีตนะครับที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเรื่องของอดีตของไลบีเรียวันนี้การเมืองและการเลือกตั้งในประเทศไลบีเรียเนี่ยก็เรียกว่าพัฒนาแล้วก็เดินหน้าไปแบบไปไกลเหมือนกันนะเพราะเขามีอดีตที่เลวร้ายไงที่แบบอาจจะเป็นแผลในใจแต่ก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาและความท้าทายอยู่บ้างนะ โดยภาพรวมกระบวนการประชาธิปไตยของไลบีเรียเนี่ยก็ได้ถูกฟื้นฟูและพัฒนาขึ้นแบบ มีระยะมีนัยสำคัญเลยเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายที่สุดในโลกที่เคยถูกบันทึกไว้ ทีนี้หลังจากสงครามกลางเมืองที่ยาวนานที่สุดได้สิ้นสุดในต้นทศวรรษที่ สองพัน ไลบีเรียเนี่ยได้กลับมาจัดการเลือกตั้งระดับชาติก็จัดมาอย่างสม่ำเสมอจัดมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการสนับสนุนจากประชาคมระหว่างประเทศและองค์กรภายในประเทศเพื่อสร้างกระบวนการที่โปร่งใส น่าเชื่อถือตัวอย่างล่าสุดก็คือการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ย มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม โดยมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภา พร้อมกัน ผลการเลือกตั้งในรอบแรก ไม่มีผู้สมัครคนใดได้คะแนนเกินครึ่งหนึ่ง ทำยังไง ก็ต้องเข้าไปสู่รอบที่สอง เลือกตั้งรอบแรกคนชนะเนี่ยได้ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเขาก็ต้องเลือกตั้งใหม่คุณผู้ชม ทีนี้พอเลือกตั้งรอบสองก็มีคู่แข่งระหว่างประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือจอร์จเวอาร์คู่แข่งก็คือโจเซฟโบอาไคสุดท้ายโบอาไคเนี่ยก็ชนะด้วยคะแนนเสียงแบบ เล็กน้อยอ่ะ นิดเดียว ในการเลือกตั้งที่ถือว่าชัดเจนที่สุดและแข่งขันแบบ เป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมที่สุด ของไลบีเรีย ที่ผ่านมา สิ่งที่น่าสังเกตก็คือการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยได้รับการจับตามองจากผู้สังเกตการระหว่างประเทศ แน่นอนว่าได้รับคำชื่นชมว่าเป็นการจัดเลือกตั้งที่ที่ดี และบริหารจัดการได้ดี แม้กระบวนการตรวจสอบและข้อเสนอแนะ ก็มีบ้างให้ให้ปรับปรุง อาจจะเข้าใจได้ในเรื่องของกฎระเบียบ ในเรื่องของการเลือกตั้งอาจจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่านี้ แต่ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมาก นอกจากนี้ครับ พรรคการเมืองในไลบีเรียเนี่ยคือหลังจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดใช่ไหมปี สองพันยี่สิบสาม ก็อาจจะได้คำชื่นชม แต่ก็ยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่เขามีประวัติศาสตร์อันเลวร้ายไงที่ที่โกงกันแบบขั้นอัปยศเนี่ย พอการเลือกตั้งครั้งล่าสุดพรรคการเมืองของไลบีเรียเนี่ยเขามีการทำสนธิสัญญา มีการลงนามร่วมกันว่าจะจัดการเลือกตั้ง จะลงสนามการเลือกตั้งด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม จะไม่มีการโกง จะไม่มีการเล่นนอกกรอบเล่นนอกกฎ ทุกคนจะต้องเคารพกติกา อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ถือว่าเป็นเรื่องของการเมืองที่อาจจะมุ่งไปที่ประชาธิปไตยได้แบบเต็มร้อยเลยครับ คือถ้าทำได้เนี่ยก็ถือว่าแบบ เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆครับ โครงสร้างทางการเมืองของไลบีเรียในปัจจุบันเนี่ย มีหลายพรรคการเมืองนะที่เข้าร่วมการแข่งขัน และระบบรัฐสภาของเขาเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองสภาเหมือนบ้านเราเลย ก็คือวุฒิสภา และสภาผู้แทนราษฎร เหมือนบ้านเราเหมือนอเมริกันนี่แหละ ซึ่งสมาชิกแต่ละฝ่ายก็จะได้รับเลือกตั้งตามเขตต่างๆของประเทศ พรรคที่โดดเด่นอย่าง Coalition for Democratic Change หรือว่า ซี ดี ซี เนี่ยซึ่งนำโดยจอร์จ เวอาร์ คนที่แพ้การเลือกตั้งนี่คนนี้คือจอร์จ ในปี สองพันยี่สิบสาม พรรคของเขาเนี่ย ก็ไม่ไม่สามารถจะได้เสียงข้างมากได้อย่างเด็ดขาดในอดีต แต่ระบบการเลือกตั้งและสถาบันที่เกี่ยวข้องอ่ะอย่างเช่น คณะกรรมการการเลือกตั้งแห่งชาติอ่ะถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่ากกต.ใช่ไหมก็ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นอิสระและความไว้วางใจจากประชาชนจากสังคมเหมือนเดิม เหมือนกันอ่ะนี่แหละคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะ ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ เชื่อว่าทุกทุกประเทศเจออ่ะเขาอาจจะต้องไปแก้ไขไปพัฒนาเพิ่มเติมนี่แหละ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยครับ ถ้าเทียบกับการเลือกตั้งอ่ะอย่าง สองพันยี่สิบสาม นะ ถ้าเทียบกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โกงจนแบบ กลายเป็นสถิติของ Guinness Book of World Records สิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าเทียบกันนะ ในปัจจุบันสะท้อนให้เห็นว่าไลบีเรียเนี่ยได้เดินหน้าไปสู่กระบวนการเลือกตั้งที่มีความยุติธรรมมากขึ้น แม้จะยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่สถานการณ์โดยรวมก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามในประเทศในการเรียนรู้จากอดีต และผลักดันให้ประชาธิปไตยภายในประเทศเข้มแข็ง และเป็นธรรมมากขึ้นในศตวรรษนี้ครับ ทั้งหมดที่ว่ามาที่เล่ามาครับก็ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ที่โกงการเลือกตั้งจนถูกบันทึกไว้ แน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยประเทศเขาเองก็ต้องพิสูจน์ ทั้งต่อประชาชนของเขาเองทั้งต่อสายตาชาวโลกกับอดีตที่อาจจะเลวร้ายในวันนี้ก็ต้องพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยแม้จะมีบาดแผลในอดีตแต่เขาก็พร้อมที่จะเดินหน้า ไปสู่ประชาธิปไตยเพื่อประชาชนและเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศของเขาให้ดีขึ้นทั้งหมดครับอ่ะนี่ก็คือสองประเทศที่นำมาฝากกันในวันนี้กับช่วงของบรรยากาศของการเลือกตั้งกับประเทศไทย เดี๋ยวเปิดปีใหม่มาเชื่อว่าประเทศไทยก็จะการเมืองก็จะเข้มข้นดุเดือดเนี่ยบรรยากาศคุณผู้ชมจะได้เห็นนักการเมืองลงพื้นที่นี่แหละช่วงนี้ นักการเมืองที่ลงไปหาคุณผู้ชมใครที่ได้เจอนักการเมืองเนี่ยเจอปัญหาอะไรช่วงนี้แหละเป็นโอกาสทองในการที่จะบอกเขาในการที่จะให้เขาช่วยแก้ปัญหาได้อย่างจริงจังครับ ทั้งหมดนี้คือ Global Politics ประจำวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ในเวลาหนึ่งทุ่มทาง YouTube Matichon TV สำหรับวันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ